วันนี้มาอยุธยานะคะ ไหว้พระเก้าวัดค่ะ เนื่องในวาระวันเกิดแม่นะคะ ยี่สิบเจ็ด กันยายนค่ะ เราอยู่อยุธยานะคะ วัดแรกก็ประเดิมด้วยแน่นอนค่ะ วัดใหญ่ชัยมงคลนะคะ วัดดั้งเดิมตั้งแต่สมัยอยุธยาเลยนะคะ ข้างหลังก็คือคุณแม่นะคะ แล้วก็วันนี้พ่วงน้องสาวคุณแม่ก็คือน้าทรงมาด้วยค่ะ ลูกพี่ลูกน้องกันนะคะ ป๋องได้บุญมากวันนี้พาแม่กับน้ามาวัดนะคะ แล้วยิ่งโดยเฉพาะน้าบอกว่าไม่เคยมาอยุธยาด้วย นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่มา ดีใจมากนะคะ ป๋องมาบ่อยมากนะคะ มาแบบถือว่าบ่อยมากค่ะ โดยเฉพาะวัดเนี้ยนะคะ เพราะเมื่อก่อนทำทัวร์ก็ต้องพาลูกทัวร์มาด้วยเงี้ยค่ะ และส่วนตัวก็มาสักการะของตัวเองอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูนะคะ เรามาเช้านะคะ มาถึงตอนนี้ก็ ก็ถือว่าเช้ามากที่สุดแล้วล่ะค่ะ มาถึงนี่เก้าโมงนะคะ ผู้คนก็บางตานะคะ แล้วก็แน่นอนพอมาถึงนะคะ ก็จะมีมาตรการนะคะ เอ่อ ลงทะเบียนล้างมือด้วยแอลกอฮอล์อะไรก็แล้วแต่นะคะ ช่วงโควิดอะนะคะ คนก็จะไม่เยอะค่ะ ร่มรื่นค่ะ วันนี้ฝนไม่ตกเราโชคดีด้วยค่ะ นี่แม่นะคะ กับน้าทรงนะคะ คุณแม่นะคะ นี่น้าสาวนะคะ สองสาวเป็นลูกพี่ลูกน้องกันค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันนะคะ
โดนว่านนู่นโดนนู่น
ที่เห็นข้างหน้าเนี่ยนะคะ เต็มไปด้วยไก่ค่ะ ตัวเล็กตัวน้อยตัวใหญ่อะไรก็แล้วแต่นะคะ เดาได้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ แน่นอนค่ะ บริเวณนี้ในแต่เดิมนะคะ เป็นพระตำหนักขององค์พระนเรศวรมหาราชค่ะ ซึ่งอาคารตรงนี้ค่ะ ที่ท่านเห็นข้างหน้าตรงนี้ค่ะ ก็เป็นที่ประทับเสด็จนะคะ สำหรับหลายท่านที่มาวัดใหญ่ชัยมงคล ท่านไม่ควรพลาดบริเวณนี้นะคะ เข้ามาสักการะนะคะ องค์พระนเรศวรจะถือไก่มาบูชาสักการะด้วยก็ได้นะคะ ตอนนี้ก็ออกมาทุกปีก็จะเห็นเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะคะ ก็ไม่แปลกเพราะว่าผู้ที่ศรัทธาแล้วก็ตั้งใจมาสักการะก็นำมาถวายนะคะ ถวายให้ท่านตามความพึงพอใจด้วย แล้วก็แก้บนด้วยนะคะ เดี๋ยวนี้มีทั้งมีม้ามีช้างด้วยนะคะ เป็นรูปปั้นนะคะ เล็กใหญ่ก็แล้วแต่ท่านสะดวกนะ เยอะมากค่ะ ไก่เป็นล้านล้านตัวนะคะ
กล้อง ตรงดำ
น้ำนั้นแหละไม่คนต้นในนี่มั่งอะกลุ่มหมดแล้วนี่
แข้งก้อย
ไอ้ ได้แล้ว
ต้องก็ก็ก็ไปใจมั้งไปบาปอย่าไปจับก้องเขา
เอออย่าไปจับมันก็บาปเหรอ
อันนั้นเป็นปั๊บ เออปั๊บปั๊บบาปปั๊บ
ตำลึงตำลึง
เออตำลึงบาปบาปบาป
บาปบาปบาปต้นไม้อะแต่ตั้มมันเจ็บ
บาป อย่าอย่าอย่า อย่าอย่าอย่าต้นต้นไม้ให้จูไว้เหรอ
<laughs> เดี๋ยวตั้มมันเดี๋ยวแต่ตั้มมันเจ็บ
เออมันเจ็บมันเจ็บมันเป็นมันมีดี
ไอ้ย่าจางก็มีนั่นน่ะ
เขาว่าเขาว่า
นี่ไงเนี่ยนะ
อีกจุดสำคัญที่ท่านพลาดไม่ได้ ถ้าจะต้องมาวัดใหญ่ชัยมงคลนะคะ ก็คือสถานที่ตรงนี้ค่ะ ที่ป๋องยืนอยู่ตรงนี้ค่ะ ด้านหลังเนี่ยนะคะ ตรงนี้ก็คือพระเจดีย์นะคะ เจดีย์วัดใหญ่ชัยมงคลนะคะ อายุก็เก่าแก่เท่ากับอายุของวัดนะคะ ก็จะเป็นซากปรักหักพังแล้วค่ะ ได้ชื่อว่าเป็นเจดีย์ที่สูงที่สุดในจังหวัดอยุธยาด้วยค่ะ จะประกอบไปด้วยเจดีย์นะคะ ด้านบนที่เป็นเป็นยอดอยู่ตรงนู้นนะคะ ตามสถาปัตยกรรมในยุคนั้นนะคะ แล้วก็รายล้อมด้วยบรรดาพระพุทธรูปค่ะ เป็นรูปปั้นนะคะ ทั้งสี่สามมุมนะคะ ของบริเวณเจดีย์ค่ะ แต่ที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้เป็นองค์จำลองนะคะ เนื่องจากความเก่าหลายร้อยปี องค์จริงได้ชำรุดทรุดโทรมไปแล้ว ปรักหักพังนะคะ จึงสร้างจำลององค์เก่ามาประดิษฐานนะคะ ก็จะเป็นภาพที่คุ้นตาสำหรับท่านที่มาวัดใหญ่ชัยมงคลและเข้ามาบูชา เข้ามาไหว้บริเวณพระเจดีย์นะคะ
ญาตนะคะ
ขออนุญาตอย่าตกลงมานะคะ
แม่กัดนี้
ค่ะ
ตรงมือผมนี้
ค่ะ ขออนุญาตนะคะ อย่ามีอะไรนะ
ไม่เป็นไรจะขึ้นพระผมอย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
มาอยู่กับผม ขึ้นมาตรงกระเป๋าเนี่ย แล้วขึ้นมากัด
หนึ่งสองสาม
อ่าเราบอก
ขึ้นแล้วไม่เป็นไร
สาม
เออ ผมยังไม่ขึ้นพระเลย เดี๋ยวเรียนอ่ะขึ้นเลย
มันจะรู้ตกถึง
เรียนเลย
ขอมันจะตก
แม่ตรง
เหมือนเหมือนตรงเนี้ย อาจารย์